วันนี้กำลังทำบุญตักบาตรข้าวเหนียวนะครับ ที่สกลนคร นะครับพระ
ไปทำน้องเขานะ
ที่วัดเวฬุวัน
ทำน้องเขานะ
มีสองรูปนะฮะ
ใส่เกลือ
กำลังเดินมานะครับ ให้คุณแม่กับน้องปูนะฮะ
ออกไปออกไป ออกไป
นี่ผมได้
เลยเลยเลย
เดี๋ยวปูถักก้อนปู ถักก้อนปู
ไปเลย ปีใหม่ดีแม่เออ
ปีใหม่ครับสบายดี สบายดี ปูแข็งแรงเด้อปูเด้อ
โร ธรรมาวันติอายุวโนสุขังภาลัง
ได้ทำบุญแล้ว